สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูกับข้าวค่ะ นั่นก็คือแกงเขียวหวานไก่นั่นเองนะคะ เป็นเมนูที่เรารู้จักกันดีเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มทำกันตั้งแต่เครื่องแกงเลยค่ะ ว่าจะทำยังไงกันบ้างเนาะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของแกงเขียวหวานไก่นะคะ ก็จะมีเนื้อไก่ส่วนสะโพก หัวกะทิ หางกะทิ มะเขือเปราะ ใบโหระพา ใบมะกรูด พริกแดงหั่นแฉลบ น้ำตาลปี๊บ และน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวจะไปดูส่วนผสมของเครื่องแกงกันนะคะ ส่วนผสมของพริกแกงเขียวหวานนะคะ ก็จะมีพริกเขียว กระเทียม หัวหอมแดง ตะไคร้ รากผักชี ข่า พริกขี้หนู ผิวมะกรูด กะปิ ลูกผักชีคั่วป่น ยี่หร่าคั่วป่น เกลือป่น และพริกไทยค่ะ สำหรับอัตราส่วนติดตามได้ทางเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ อันดับแรกนะคะของแกงเขียวหวานเราจะมาตำพริกแกงกันก่อนค่ะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ เราจะใช้พริกสีเขียวนี่นะคะ เป็นพริกชี้ฟ้าเขียวเพราะว่าอย่างที่บอกแกงเขียวหวานชื่อเขาสีเขียวใช่ไหมคะ เราจะไม่ใช้สีแดงนะคะ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าเขียวลงไปค่ะ แล้วก็ เรามีพริกขี้หนูด้วย ตัวพริกขี้หนูเนี่ยเขาก็จะให้รสเผ็ดนะคะ ใส่ลงไป ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ โขลกให้เข้ากันนิดนึง ให้ละเอียดนะคะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ตัวเกลือเนี่ยเขาจะช่วยให้เราตำได้ละเอียดง่ายขึ้น แล้วก็ให้รสชาติกับพริกแกงด้วยนะคะ อันนี้ก็จะตำให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะเติมตัวรากผักชีนะคะ อันนี้เราก็จะหั่นเอาไว้ก่อนเพื่อที่เวลาโขลกเนี่ยก็จะทำให้โขลกได้ง่ายขึ้นนะคะ รากผักชีแล้วก็พริกไทยเม็ดกับ อะไรนะ ผิวมะกรูดใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็โขลกให้ละเอียดเหมือนกัน ตัวเครื่องแกงนะคะ เราจะโขลกให้ละเอียดให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเวลาที่เรานำไปแกงแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เป็นใบๆนะคะ พยายามโขลกให้เขาละเอียดเลยนะคะ อันดับต่อไปเราจะเติมตะไคร้นะคะ ตัวตะไคร้เนี่ยเหมือนกันก็คือหั่นเอาไว้ก่อน เพื่อที่เวลาโขลกเนี่ยก็จะละเอียดได้ง่าย เส้นใยเขาจะแตกตัวออกมาได้ง่ายค่ะ แล้วก็ข่าด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลย เริ่มละเอียดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมกับหัวหอมแดงนะคะ อันนี้ที่เราเอาไว้ใส่ทีหลังเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตัวที่มีน้ำเยอะนะคะ ถ้าเกิดใส่ไปก่อนเวลาตำเนี่ยมันก็จะกระเด็นได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็โขลกให้ละเอียดเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะตำง่ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผักเนื้อนิ่ม ค่ะ พอละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวยี่หร่าค่ะกับลูกผักชีนะคะ ตัวนี้นะคะให้เอาไปคั่วแล้วก็มาป่นก่อนนะคะ ที่เราใส่ทีหลังเนี่ยเพราะว่าเราได้ป่นเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดเอามาโขลกในครกพร้อมเครื่องแกงเนี่ยมันจะทำให้โขลกยากให้โขลกแยกเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีกะปิค่ะ ใส่กะปิลงไปเล็กน้อย ทีนี้ก็โขลกให้เข้ากันค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำแกงเขียวหวานกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราโขลกเครื่องแกงเรียบร้อยนะคะ เราจะได้พริกแกงเขียวหวานในลักษณะแบบนี้นะคะ โอเค หลังจากนั้นเราจะมาผัดเครื่องแกงกันค่ะ เราใช้หัวกะทินะคะ อันนี้เป็นกะทิสดก็จะแยกหัวหางไว้นะคะ ก็ใส่หัวกะทิลงไปเลย ตักเฉพาะหัวหัวเลยนะคะ เร่งไฟนิดนึง ถ้าเกิดเราใช้กะทิกล่องเนี่ยนะคะ ให้เอาเครื่องแกงไปผัดกับน้ำมันก่อน เพราะว่ากะทิกล่องเนี่ยเขาจะแตกมันยากนะคะ แต่อันนี้เป็นกะทิสดก็เอามาใส่ผัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอกะทิเดือดสักครู่ หัวกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวพริกแกงของเราลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไหม้แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งแตกมันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะช่วยทำให้พวกเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยให้หอมมากขึ้นนะคะ เวลาที่เรารับประทานแกงเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมของเครื่องแกงค่ะ เราต้องคอยคนอยู่ตลอดนะคะ ตัวเนื้อไก่ค่ะ อันนี้ที่ปอเตรียมไว้จะเป็นเนื้อไก่ส่วนสะโพกนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเนื้อไก่ที่ติดหนังติดมันเนี่ย ให้ใช้เป็นอกไก่ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเอาไว้นะคะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ตัวเนื้อไก่ของเราลงไปเลย ผัดให้เนื้อไก่สุกนะคะ ระหว่างนี้ก็ฉีกใบมะกรูดลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าฉีกในขั้นตอนนี้น้ำมันหอมระเหยของใบมะกรูดเนี่ยเขาก็จะได้ มาอยู่ในตัวแกงของเรานะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งไก่สุกนะคะ เนื้อไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะเติมหางกะทิลงไป อันนี้เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้เดือดสักครู่หนึ่ง สังเกตดูได้ว่าถ้าเกิดกะทิแตกมันเนี่ยเขาจะมีน้ำมันลอยอยู่ด้านบนนะคะ ถ้าลักษณะที่ดีของแกงเนี่ยกะทิควรจะแตกมันเอาไว้ถึงจะดีนะคะ น่ารับประทาน อันนี้รอให้กะทิเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ อันนี้ก็มีน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บนะคะ ในการปรุงรส เพราะว่าตัวแกงเขียวหวานเนี่ยก็จะมีรสชาติออกเค็มแล้วก็หวานนะคะ แต่จะหวานไม่มากเป็นหวานปลาแรมปลาแรมนิดนึงค่ะ แกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ทีนี้ก็คนให้เครื่องปรุงละลายนะคะ ตัวมะเขือเปราะค่ะ อันนี้ปอผ่าสีเอาไว้ ถ้าเกิดผ่าทิ้งไว้ก่อนเนี่ย มันจะทำให้ตัวมะเขือเนี่ยทำปฏิกิริยากับอากาศ แล้วก็เกิดเป็นสีดำได้นะคะ ให้นำผ่าแล้วนำมาแช่ในน้ำเกลือค่ะ ก็จะทำให้มะเขือเนี่ยไม่ดำนะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคเล็กน้อย อ่า เริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่มะเขือเปราะลงไปเลย เราจะรอให้แกงเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ใบโหระพาลงไป โอเค แกงเริ่มเดือดดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ที่เราหั่นแฉลบเอาไว้นะคะ ลงไปนะคะ เพิ่มสีสันให้กับอาหาร แล้วก็ ใส่ใบโหระพาค่ะ ลงไป เก็บไว้เล็กน้อยเอาไว้แต่งหน้านะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเขียวหวานของเรา เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ตัวนี้สามารถทานได้ทั้งกับข้าวสวยแล้วก็ขนมจีนเลยนะคะ น้ำอีกนิดนึง โอเค ก็ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงกับ ใบโหระพาที่เราเหลือเอาไว้นะคะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเขียวหวานตัวนี้ถ้าเกิดจะทำทานกับขนมจีนแนะนำว่าให้ทำข้นกว่านี้เล็กน้อยนะคะ เพื่อที่เวลาทานเนี่ยตัวแกงจะได้ติดเส้นขนมจีนได้ง่ายนะคะ ก็วิธีการก็ไม่ยากลองไปทำตามกันดูนะคะ การโขลกเครื่องแกงเนี่ยก็ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะสำหรับอัตราส่วนต่างๆ ติดตามได้ทางเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ